สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแอนนี่ฟอร์ดที่ Channel Ford by Annie นะคะ จาก Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีค่ะวันนี้ต้องบอกว่าพิเศษอันมาพร้อมกับ Product Specialist นะคะ ประจำโชว์รูม Ford Auto สาขาปทุมธานีของเรานี่เอง เดี๋ยวขอเชิญพี่เป้นะคะ พี่เป้เป็น Product Specialist นะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โชว์รูมของเราเนี่ยมียอดขายอันดับ 1 สูงสุด 6 ปีซ้อนนะคะ ต่อเนื่องเลย แล้วก็สำหรับลูกค้าที่เดินทางมารับรถกับทางโชว์รูมเราเนี่ย จะได้พบกับพี่เป้ที่เป็น Product Specialist
ใช่แล้วครับนะฮะ
มืออาชีพนะคะ ส่งมอบรถยนต์ถึงมือให้กับลูกค้าทุกท่านด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาพาลูกค้าทุกท่านมาชมเป็นตัว Next Generation Ford Everest นะคะ แต่ว่ารุ่นด้านหลังอันเนี้ยค่ะ จะเป็นรุ่น Titanium Plus ขับเคลื่อน 4 ล้อ เนาะเป็น 4x4 คันนี้ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,854,000 บาทนะคะ
54,000 บาทครับ นะฮะต้องบอกคุณน้องแอนก่อน ตัวนี้เรียกว่าเป็นรถธงของตัวเรียกว่าเอเวอเรสต์ในรุ่นใหม่เลย ก็คือจะเป็นรุ่นท็อปที่สุดฉะนั้นถ้าว่าลูกค้าถามหาตัวท็อปไม่พ้นตัวนี้แน่นอนนะครับน้องแอนเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ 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 มีออปชั่นจัดหนักจัดเต็ม
โฉมเป็นไงบ้างตัวใหม่
ก็จะได้กระจังหน้าที่เป็น
นี่
เอกลักษณ์โดดเด่นของทาง Next Generation Ford
ใช่ครับ
2022 เลยนะคะ ก็จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้ค่ะ มาให้
ใช่ครับเห็นไหม
จากโรงงานเลย
คือมันดูทั้งหรูด้วยครับน้องแอนแล้วก็ดูในส่วนของเป็นบึกลุยแบบ SUV ด้วยเพราะเขาเป็นขนาดใหญ่เพื่อให้เข้ากับบุคลิกของรถ SUV นะครับ
ไฟหน้า ใช่ รับกับไฟหน้าด้วยนะคะ ค่ะ ค่ะ ไฟหน้าคันนี้เป็นแบบ Matrix LED ด้วยใช่ไหมคะพี่เป้
ใช่ครับผมตัวนี้เป็นแบบไฟ Matrix LED สังเกตได้จะมีติ่งลงมานิดนึงถ้าเป็นไฟ daytime นะ
ค่ะ
ส่วนตัวโคมไฟครับน้องแอนมันจะเป็นในส่วนของเป็นหลอด LED แล้วก็เป็นโคมโปรเจคเตอร์ในตัวครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ก็จะเปิดสวยงามแบบนี้เลยค่ะ
ใช่ครับและที่สำคัญครับเขามีระบบเรียกว่าในส่วนของการเปิดบางดวงเพื่อไม่ให้แยงตารถที่สวนมาได้ด้วยนะครับ
ค่ะ ก็คือสามารถเปิดไฟสูงวิ่งได้เลย
ถูกต้องครับเวลามีรถสวนมาเนี่ยแทนที่มันจะดับทั้งหมดมันก็จะดับเฉพาะดวงที่จะส่องไปที่รถที่มาโดยใช้กล้องด้านหน้าเนี่ยในการจับนะครับแล้วก็จะเปิดปิดเป็นบางดวงนะครับทำให้ทัศนวิสัยเราก็ไม่เสียแล้วก็ไม่แยงตารถที่สวนมาด้วย
เนาะ ค่ะ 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 ต้องบอกว่าดีมากๆ
นะครับ
แล้วก็ยังสามารถปรับองศาตามพวงมาลัยได้ด้วยนะคะ กรณีที่ลูกค้าขับรถที่ความเร็ว 40 กิโลเมตรนะคะ
ใช่ครับเวลาคุณเข้าโค้งเนี่ยเขาจะมีในส่วนของตัวเล็กๆเพิ่มมุม
ค่ะ
หน้าใน corner ได้ด้วยแต่ให้เห็นมุมใน corner ได้ชัดเจนขึ้นนะครับเรียกว่าเทคโนโลยีพวกนี้ส่วนใหญ่ครับน้องแอนจะอยู่ในพวกรถยุโรปพรีเมียมเลย
ค่ะ
นี่เราใส่ในส่วนของ Everest เพื่อบ่งบอกถึงความเป็นพรีเมียม
ใส่ให้ใน Next Generation ใหม่ของเรา ค่ะ
ของตัว SUV ของเราตัวนี้นะครับ
คุ้มค่าคุ้มราคา ถัดมาค่ะ
นี่เห็นไหมครับน้องแอน
มีกล้องรอบคันด้วย
ใช่ครับตัวนี้เพิ่มเลยกล้อง 360เข้ามา
ว้าวมากๆ สิ่งที่ลูกค้ารอคอยนะคะ เราจัดมาให้แล้ว ไม่ได้มีแค่ตัวกล้องนะ มีอย่างอื่นอีกมากมายเลย เดี๋ยวจะพาไปชมทีละจุดเลยนะคะ รุ่นนี้ยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าเหมือนเดิมเลยเนาะ แต่ว่าจะมีระบบถอยจอด
ใช่ครับน้องแอน เราบอกช่วยจอดเดี๋ยวเราไปดูกันแต่ว่าด้านหน้าครับเดิมเดี๋ยวเรารู้แล้วเป็นมีเบรกอัตโนมัติมี
ค่ะ
Adaptive Cruise Control แต่ตัวนี้มี
ค่ะ
Stop and Go ด้วย
อ๋อ
เบรกจนถึงจุดหยุดนิ่งและขยับตามคันหน้าได้ด้วยถ้าจอดไม่นานนะครับหรือว่า
ค่ะ
เรียกว่าหยุดไม่นานจะขยับตามคันหน้าได้ด้วยนะครับน้องแอนตัวนี้นะ
ค่ะ ค่ะ ดีมากๆเลย แล้วก็ด้านล่างนะคะ เราจะเห็นว่าเขาจะมีห่วงลากจูงนะคะ มาให้จากโรงงานแบบนี้เลยแข็งแรง สามารถใช้ลากจูงได้จริงๆนะ เป็นคู่หน้านะคะ
นะครับ เผื่ออยากช่วยเพื่อนที่ติดหล่มหรืออะไรได้เลยนะครับเดี๋ยวไปลุยทางออฟโรดเล็กๆเราก็สามารถช่วยได้นะครับ
ค่ะ สำหรับตัวเครื่องยนต์ค่ะ คันนี้พี่เป้เหมือนเดิมไหม
เครื่องยนต์ครับเราปรับปรุงให้สมรรถนะเรียกว่าประหยัดมลพิษเรียกว่าลดมลพิษได้มากขึ้นจากเดิม 213 แรงม้าตัวนี้จะเป็น210 แรงม้านะครับแต่แรงบิดยังคงเท่าเดิม
ค่ะ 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 210 แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรค่ะ
500 นิวตัน500 นิวตันเมตรเหมือนเดิมนะครับ
เป็นเครื่องยนต์ bi-turbo เนาะ ดีเซล bi-turbo
ถูกต้องครับเครื่องยนต์ที่ว่าได้รับแรงว่าแรงที่สุดในรถกระบะบ้านเราเลยสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ
ค่ะ
อ่ะไปดูด้านข้างครับน้องแอน
ด้านข้างค่ะ เขาก็จะมีเหมือนคิ้วล้อมาให้จากโรงงานแบบนี้ ซึ่งตัวคิ้วล้อนะคะ เขาจะเป็นสีเดียวกับตัว body ของตัวรถเลย
ถูกต้องครับเรียกว่าเป็นเทรนด์ของ XUV รุ่นใหม่ๆ
ค่ะ
เทรนด์ XUV ยุโรปรุ่นใหม่ๆนะครับจะเป็นในส่วนของคิ้วล้อจะไม่ตัดดำแล้ว
ค่ะ
จะเป็นในส่วนของสีเดียวกับตัวรถทั้งหมดนะครับ
ถัดมาก็จะเป็นล้ออัลลอยค่ะ
ล้อครับ
ขนาด 20 นิ้วนะคะ
เป็นลายใหม่ด้วย
เป็นสีโครเมียมแบบนี้
นะครับ
จับคู่มากับตัวยางกู๊ดเยียร์
ถูกต้องครับผม
ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 255 55 R20 นะคะ อันนี้ต้องบอกว่าใช้ดีเนาะ เป็นกู๊ดเยียร์ตัวท็อปๆของเราเลย
ใช่แล้วครับนุ่มเงียบนะครับลุยออฟโรดได้นะครับ
ค่ะ
ด้านข้างครับจะมีในส่วนของแก้มข้างจะเปลี่ยนโลโก้ใหม่นะครับ
เป็น bi-turbo แบบนี้นะคะ
นี่นะครับ เป็นสัญลักษณ์ bi-turbo ตัวนี้เลยนะครับรว
ค่ะ ตัวกระจกมองข้างด้วย
มถึงตัวนี้ครับมีคำว่าไทเทเนียมด้านข้างรถติดตั้งมาเลยนะ
ค่ะ ค่ะ กระจกมองข้างเรามีอะไรเพิ่มขึ้นมาคะพี่เป้
นี่ครับกระจกมองข้างของเรานะครับนอกจากไฟเลี้ยวที่เปลี่ยนเป็น LED แล้วมีตัวนี้ด้วย
ค่ะ
นะครับเป็นกล้อง360นั่นเองครับน้องแอน นะครับ
มี blind spot ให้ด้วยเนาะรุ่นนี้ต้องบอกว่ามีระบบรักษาความปลอดภัย
ถูกต้องครับ ใช่แล้ว
รวมถึงระบบช่วยเหลือการขับขี่นะคะ
ใช่แล้วครับ
เข้ามาให้ครบคันเลยค่ะ
ถูกต้องแล้วครับ
มี Smart Keyless Entry
มีให้ครับตัวนี้
สำหรับระบบ Push Start
ถูกต้อง
เรายังให้ Push Start เนาะ
นะครับ แล้วก็ตัวนี้ต้องบอกก่อนตัว lane keeping เนี่ยที่ออกตัวเดิมเนี่ยก็คือหักออกค่อยๆหักเข้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้มีฉุกเฉินด้วยคือสามารถหักพวงมาลัยหลบกระทันหันได้เองได้ด้วยนะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
เมื่อ พบในส่วนของด้านหน้าจะเกิดอุบัติเหตุหรือหลีกเลี่ยงการชนนะครับตรวจสอบแล้วว่าไม่มีรถมาข้างหลังไม่มีรถข้างหน้ารถสามารถหักพวงมาลัยหลบได้นิดน้อยนะครับ
ค่ะ
จริงๆไม่ได้หักเล็กน้อยนะหักนิดนึงแต่ว่าถ้าเราไปจับพวงมาลัยหักเนี่ยเขาจะช่วยหักออกให้อีก
เขาเรียกว่าระบบช่วยหักพวงมาลัยใช่ไหมคะอ๋อค่ะพี่
ใช่แล้ วครับมันจะสามารถให้เราหลบสิ่งกีดขวางได้ทันทีเมื่อมีสถานการณ์คับขันนั่นเองนะครับเรียกว่าปลอดภัยขึ้นอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะพาไปชมส่วนอื่นๆรอบๆคันด้วยเนาะ
ได้ครับเดี๋ยวไปชมด้านท้ายก่อนเลยก็ได้ครับ
ค่ะ รุ่นนี้ด้านท้ายก็จะเป็นโช้คขนาดใหญ่แบบนี้เลยค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวขอพาชมภายในห้องโดยสารก่อนดีกว่าเนาะ
มา
ยังคงให้เบาะ แถวที่3พับไฟฟ้าเหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าสามารถกด
ใช่ครับตัวนี้มีพับไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ลำโพงตัวนี้มีให้ทั้งหมด9ตัวครับน้องแอนนะครับ
ได้เลย 9 ตัวมีแอร์แบ็กกี่จุดคะพี่
มีแอร์แบ็กเนี่ยมีให้ถึงด้านหลังเลยนะครับ
เป็นม่านเลยเนาะ
ใช่แล้วครับ
เบาะตัวนี้
คุ้มค่ามากๆ
เรียกว่ามีครบเลย
กว้างขึ้นด้วยใช่ไหมครับด้านหลังแถว 3
ใช่ครับเบาะเนี้ยตัวทรงเบาะเห็นไหมว่าขอบตรงนี้มัน
จะกว้างขึ้น
พอมันกว้างขึ้นทรงเบาะด้านหลังก็กว้าง
อ๋อ
แล้วก็หัวหมอน
ขึ้นด้วย
ค่ะ
ด้านหลังก็จะใหญ่ขึ้น
ใช่ครับจริงๆถ้าเราดึงขึ้นมานะ
ยกได้ด้วย
นี่เห็นไหม
จะใหญ่ขึ้นกว่าเดิม
ค่ะ
นะครับนี่
ระบบฝาท้ายคันนี้ก็ยังมาพร้อมกับระบบฝาท้ายเตะเปิดแบบแผ่นฟรีด้วย
จ้ายังมี kick sensor สำหรับ hands free เหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ
พื้นที่ข้างหลังก็กว้างขึ้นนะฮะ
ถูกต้องครับผม
พื้นที่ข้างหลังเนี่ยตรงเนี้ยเวลาเราเอาเบาะขึ้นมาแล้วก็จะกว้างขึ้นด้วย
อืม
ใช่แล้วครับหรือว่าเราพับเบาะอะไรอย่างนี้ด้วยนะ
กว้างจากเดิม ครับ
ครับ
เอเวอเรสต์นี่ยาวขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ยาวขึ้นกว้างขึ้น
ถูกต้องนะครับฐานล้อก็ยาวขึ้นทำให้ส่งผลให้ภายในห้องโดยสาร legroom ต่างๆของขาเนี่ยก็กว้างขึ้น
อ
นั่งสบายขึ้นนะครับ
ื มค่ะพี่
ผมให้ดูในส่วนของตัวเบาะหลังก่อนนะ เบาะหนังจะเป็นดีไซน์ใหม่ครับ นี่มีลวดลายด้วยนะครับ เห็นไหม
แล้วก็ด้านนี้นะฮะ
แล้วก็ มีช่องต่อไฟ 230 โวลต์นะคะ USB รวมถึงมี Type C มาให้ด้วย มีแอร์ตอนหลังนะคะ
ตัวนี้รองรับ400โวลต์เลยครับ ไอ้ 400 วัตต์เลยใช่
อ๋อได้ 400 โวลต์ ค่ะ
นะครับ150 วัตต์400โวลต์เรียกว่าไฟบ้านใช้ได้แล้วสบายๆ 230โวลต์220โวลต์ใช้ได้อยู่แล้ว
อ๋อ ปกติเราได้แค่ 230 เนาะสำหรับตัวเก่าค่ะ
ใช่ครับตัวนี้ขยับให้เป็น 400ฉะนั้นแต่ว่าสมมติอุปกรณ์ไฟฟ้าเรา220โวลต์เราใช้ได้อยู่แล้วสบายๆครับไม่มีปัญหานะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพาลูกค้าไปชมภายใน
ครับ ทางด้านหน้ากันครับ
ฝั่งคนขับดีกว่าค่ะ ก็ยังมาพร้อมกับเบาะหนังนะคะทั้งคันเลยเบาะปรับไฟฟ้า8ทิศทางนะคะ
นี่มีตัวด้านหลังด้วยครับตัวใหม่
มีด้านหลังด้วย
มีด้านหลังตรงกลางด้วยนะครับ
เป็นไฟฟ้าหมดเลย
ใช่ครับเรียกว่าเป็น10 ทิศทางแล้วนะครับ
นะคะ ค่ะ
หัวเกียร์ครับในรุ่นตัวท็อปจะเป็น electronic shifter เหมือนกับ Raptor นะครับ
เป็นเกียร์ไฟฟ้านะคะ
ถูกต้องครับ
เป็นเกียร์ที่ลูกค้าหลายๆท่านรอคอยแล้วก็ต้องบอกว่าเราเป็นเจ้าแรกเลยเนาะสำหรับรถอเนกประสงค์7ที่นั่งที่จับมาจาก
ถูกต้องเลยครับในบรรดา SUV ที่เป็นพื้นฐานจากแต่ในส่วนของรถปิกอัพบ้านเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าตัวนี้เรียกว่าเป็น SUV แบบเต็มขั้นเลยนะครับ
อื ม
นอกจากตัว Electronic Shifter แล้วก็จะมีในส่วนของเบรกมือไฟฟ้านะครับ Electric Parking นะครับเบรกนะครับ
ค่ะ ก็คือตัวนี้
และระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับแต่ จากเดิมตัวเดิมเป็น Full Time ตัวนี้เปลี่ยนเป็น Part Time
พาร์ทไทม์
ใช่แล้วครับตอบโจทย์การใช้งานในเมืองมากขึ้นนะครับ เพื่อประหยัดน้ำมันนะครับรวมถึงปุ่มข้างๆกันนะครับตัวนั้นจะเห็นว่าเป็นปุ่มในส่วนของโหมดการขับขี่แล้วก็ตัวปิดกันลื่นตัวปิดเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับจะอยู่ตรงนั้นเลย นั่นนะครับ ตัวเลือกโหมดการขับขี่
แล้วก็ถ้าเราจะทำการถอยจอดอะค่ะพี่เป้เราต้องทำยังไง
ตัวนี้กดที่ในส่วนของหน้าจอ Sync 4เลยครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นรุ่นเดิมจะจอดทางขนาน ช่วยจอดทางขนาน
เดี๋ยวเชิญ
โดยที่เรายังจะต้องเปลี่ยนเกียร์หรือว่าเหยียบเบรกหรือคันเร่งเอง
พี่เป้ในรถค่ะ
แต่ในรุ่นใหม่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากเป็น Electric Shifter แล้วคือรถสามารถเปลี่ยนเกียร์ให้เอง เบรกให้เอง
ค่ะ อ๋อ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจอดทางขนาน จอดเข้าซอง หรือว่าออกจากช่องจอด
ค่ะ ค่ะ
รถจะจัดการให้เราได้เลยนะครับ
ค่ะ
สะดวกสบายขึ้นครับนะฮะ
ค่ะ
นี่คือหน้าจอ Sync 4นะครับ ตัวนี้ก็รองรับในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto นะครับ
แบบไร้สายด้วยใช่ไหมคะ
ฟังก์ชันต่างๆ ถูกต้องครับแล้วก็ตัวนี้มี Wireless Charge นอกจากชาร์จแล้วก็รับในส่วนของที่ผมบอกก็คือ
อืม
Apple CarPlay แบบไม่ต้องต่อสายแล้ว
ค่ะ
นะครับ รวมถึง
สั่งงานด้วยเสียงเหมือนเดิมด้วย
ใช่ครับ
เป็น Sync 4 เนาะ
ที่ พิเศษมากขึ้นคือสามารถ connect กับตัวแอป Ford Pass ได้ด้วยครับ
Ford Pass เป็นยังไงคะพี่
ตัวแอป Ford Pass เนี่ยเป็นแอปที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือของเราที่ทำการสื่อสารกับรถยนต์ Ford ของเราคันนี้นั่นเอง
อ๋อ
น้องแอนสามารถ1สตาร์ทรถผ่านโทรศัพท์ได้เช็คสถานะรถต่างๆข้อมูลได้เปิดแอร์ผ่าน
ค่ะค่ะ
ตัวในส่วนของตัว Ford Pass ได้นะครับ
ค่ะ
รวมถึงการติดต่อศูนย์บริการนะครับ หรือบางทีรถเราขึ้นอะไรที่เป็นในส่วนของสัญลักษณ์เตือนขึ้นมาเนี่ยเวลาเราขับไปที่ศูนย์ช่างจะรู้เลยเพราะรถจะบอกช่างโดยที่เรายังไม่ต้องพูด
ค่ะ อืม
สามารถ connect ได้ด้วยนะครับ และที่สำคัญ
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ย สามารถตามรถได้ด้วยว่ารถจอดอยู่ตรงไหนนะครับรถใครเราใครสมมติมีเพื่อนเรายืมรถขับอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถเช็คได้ด้วยนะว่าเขาขับไปที่ไหนยังไงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สามารถตรวจสอบได้เลยว่าละเอียดขึ้นดีขึ้นใช้งานง่ายขึ้นแล้วก็ปลอดภัยขึ้นด้วยครับนะฮะและหน้าจอใหญ่ด้วยนะครับเห็นไหม
อื ม ค่ะค่ะ หน้าจอขนาด 12 นิ้วเนาะ
นะครับ
สำหรับตัว Titanium Plus จะได้หน้าจอ 12 นิ้วนะคะ ถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตเนี่ยจะได้หน้าจอ 10 นิ้ว
ใช่ครับตัวหน้าปัดครับก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันครับ
<laughs>
นะ
หน้าปัดดิจิตอลนะคะ
ตัวนี้เป็นแบบ Full Digital นะครับ
ค่ะ
14 นิ้วแบบเดียวกับ Raptor
โอ้
นะครับ
พิเศษมากๆด้านหลังกล้องชัดเจนนะคะ
ใช่นะครับ ใช่ครับสามารถเลือกมุมได้ครับอยากดูมุมไหนยังไงนะครับ นะครับเลือกได้ครับ
อันนี้เป็น Bird Eye View
นี่ครับ Reverse Eye View ก็สามารถกดเมนูแล้วก็เลือกในส่วนของมุมที่เราต้องการดูครับว่าอยากดูตรงไหนยังไงนะครับซูมใกล้ไหมหรือยังไงนะครับ งานหน้าแบบมุมกว้างก็สามารถทำได้ครับ อย่างที่บอกตัวนี้ครึ่งหน้าเนี่ยเราสามารถใช้ได้ทางออฟโรดได้ด้วยนะครับมันสามารถดูตรงแก้มซ้ายขวาได้ด้วยนะฮะนี่นะครับ
ค่ะ อ๋อ
ไหนไหมครับฟังก์ชันก็ปรับแอร์ได้เหมือนเดิมครับนะฮะแล้วปัดรถ
ด้านล่างนี่จะเป็นเกี่ยวกับการควบคุมแอร์เป็นแอร์ออโต้เนาะ
ใช่ครับแล้วสามารถตั้งแอร์ข้างหลังผ่านหน้าปัดได้ด้วยนะครับ
ค่ะ แล้วก็พวงมาลัยรุ่นนี้ปกติเราปรับขึ้นลงได้อย่างเดียว
ใช่ครับผมนะเดิมนะครับ
ตัวใหม่ดึงเข้าดึงออกได้ด้วยค่ะ
ตรงนี้ใช่ไหมนี่
ใช่
เป็นสี่ระดับ
เป็น 4 ระดับ
นี่ใกล้ไกลได้ด้วยนะครับเป็นสี่ทิศทางแล้วจากเดิมเป็น2ทิศทางนะครับ
ใช่ค่ะ มีตัว Adaptive Cruise Control ด้วย
ถูกต้องครับผม
เป็นแบบ Stop and Go ใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับอย่างที่บอกนะครับ สามารถหยุดจอดจนถึงจุดหยุดนิ่งและขยับตามคันหน้าได้ด้วยถ้าจอดไม่เกิน3
ค่ะ
วินะครับ push start ย้ายไปอยู่ตรงนี้นะครับ
ย้ายไปอยู่ฝั่งขวา
แล้วก็ใช่แล้วก็ตัวหน้าปัดจะเห็นเนี่ยเราสามารถเลือกเมนู เลือกหน้าปัดได้นะครับเนี่ยที่บอก 12 นิ้วเนี่ยคุณสามารถเลือกโหมดต่างๆได้นะครับ เรียกว่าเป็น full เลยนะครับ แล้วก็มีเลือกโหมดการขับขี่ได้นะครับ เอากุญแจไม่อยู่โอเคนะครับ
Panoramic view เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้ ก็จะมีในส่วนของ
ที่วาง
ที่วางแก้ว
แก้ว
แก้วมาให้
ซ่อนไว้ใหม่
ที่ซ่อนเอาไว้
ด้วยใช่ค่ะ
ใช่แล้วครับ
มือเปิดประตูด้านในก็จะอยู่ตำแหน่งนี้นะคะ
แล้วก็ มือเปิดประตู
จะย้ายตำแหน่งมือเปิดประตูนะ
จะสะดวกมากขึ้น เวลาเราเปิดประตูเรากดตรงนี้ได้เลย
ค่ะ
ฮัลโหล
เดี๋ยวแอนพาไปชมในส่วนของไฟท้ายที่เป็น signature นะคะ
เดี๋ยวเดินไปเดี๋ยวเดินไป
ไฟท้าย LED แบบใหญ่แบบนี้เลยค่ะ เป็น signature 4x4 ก็จะมีสัญลักษณ์เป็น 4x4 แบบนี้มาให้นะคะ รุ่น Titanium Plus ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเราสามารถรับจอง Next Generation Ford ทุกรุ่นได้แล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มีสนใจอะค่ะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอนได้เลยนะคะ ที่เบอร์ด้านล่างนี้แอนจะทิ้งเบอร์ติดต่อแล้วก็ ID Line เอาไว้ให้นะคะ หากอยากทดลองขับหรือรับข้อเสนอพิเศษ เมื่อรถถึงโชว์รูมแล้วนะคะ สามารถจองคิวผ่านแอนได้เลยอีกเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้แอนขอลาไปก่อน เดี๋ยวพาไปพบกับรุ่นอื่นอีก ไปเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ